ครับเก่งเจริญนะครับพี่น้องครับ 25 65นะครับ
3 2 1 ไป
ลูกป้าลูกป้า ลูกป้าที่รี่เลยนะครับ
คนไรโหระบังไฟลำดาบ
นี่ครับเรดาร์เต็มครับ
อยากทราบว่าบัง
ไฟไป
คันละบ่ไล่
ก็คิดว่าสิขึ้น เออ เออ เออสิขึ้น
คันสิยืน
เบิ่งกะบ่ได้ เรดาร์เต็มนะครับสุดยอดนะครับ ครับพี่น้องครับทีมงานเก่งเจริญนะครับ ครับเก่งเจริญ
210แล้ว
นี่ครับของฝากจากบ้านเสียมนะครับนะครับเก่งเจริญนะครับสุดยอดให้รู้พี่ หวานเจี๊ยบนะครับเก่งเจริญมื้อนี้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับ
อย่างเสียบักเก่ง
สวยงามมากๆนะครับมื้อนี้
ไอ้คนนี้385
ครับ
ออกเวลาเลย
อายุ
นะครับลุ้นกันไปนะครับ
400บ่ถึงก็เกือบก็เหลือบ่หลายนะ นั่นเหลือแม่บ่ไง โอ้แห้งเบาแห้งบานนี่
มันได้กระยับไปอี
ครับพี่น้องครับหางของเก่งเจริญนะครับ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ400ผ่านไป
ที่ลอยพันไปแล้วนะครับ
ยอดเก่งเจริญ แม่แม่สั่งลุย เริ่มกระทบตามลงมา ตั้ง 415 คะแนน
415คะแนนนะครับเก่งเจริญ